อ่ะ สวัสดีครับอยู่กับช่องพี่ตูนดั้มซิ่งบ้านช้างนะครับ วันนี้เราพามาดู รถแห่ครับรถแห่ เชิดซาวครับ ที่เด็ดเมืองช้างครับพี่น้อง นี่ก็เพิ่ง มาถึงบ้านนะครับก็ เพิ่ง ขึ้นโครงเพิ่งเสร็จนะครับ ไปเดี๋ยวเราพาไปดู รอบรอบคันก่อนครับพี่น้อง รถแห่เชิดซาวครับ เชิดซาวออดิโอนะครับ ลายก็จะเป็น ชบาแก้วกับก้านกล้วยนะครับ มาเดี๋ยวเราพามาดูข้างในกันนะ นี่เพิ่งมาถึงสดๆร้อนๆครับ ภายในก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวต้องมา ปูพื้นอีกรอบหนึ่งนะครับ ดูบ้านท้ายครับ ท้ายบัส สวยอยู่ครับ โอ้ดูข้างในครับ
เวลาเวลาใส่ตู้เสร็จแล้วค่อยมารีวิวอีกอีก
มา <laughs>
เนาะ ตอนนี้อยู่ใน
มาเดี๋ยวพา เดี๋ยวให้ช่างเชิดมาดูก่อนมาแนะนำก่อนครับ
เอาเลยบอก
มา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 
เอาเลยนะ
แมนแมน เฮ้มาหอดแล้ว ทีเด็ดเมืองช้างครับพี่น้อง สวัสดีครับช่างเชิดสวัสดีครับผม
ครับ
เนี่ย
<laughs> เพิ่งทำเสร็จมาเมื่อสักครู่
หมดเท่าไหร่ครับผม
โอ้อันนี้เป็นโครงมือสองครับจะมาต่อเติมใหม่
กล่องมือสองครับเดี๋ยว
ซื้อมือสอง
เดี๋ยวให้เจ้าของเขา
ซื้อมาส่วนนี้ครับ
รีวิวนะครับ
ซื้อมาส่วนนี้นะจะมาตัดตัดแต่งส่วนหน้า
ตัด ตัดเนาะ อันนี้ขึ้น
ขึ้นใหม่ขึ้นใหม่เลยส่วนหน้า
ขึ้นใหม่ แต่โครงนี้ก็จะเป็น
ครับไอ้
ตัวเก่า
ตัวเก่า
แล้วก็ต่อเติมเอาเนาะ
เออแล้วก็มา ต่อเติมเอาดัดแปลงให้มันมันดูสวยงาม
อ๋อ
<laughs> ตามงบครับตามงบ
หมดเท่าไหร่ครับ
โอ้อันนี้หมดไป
เอาเฉพาะโครงนะครับ
เฉพาะโครงเนาะครับโครงรวมค่าทำสีพร้อม
ครับ ครับ
หมดไป เกือบถึงแสนครับเกือบถึงแสน
ถึงแสน
ครับน่าจะเก้าหมื่นห้าเอาประมาณนี้ครับ
เก้าหมื่นห้ารถ ตัวรถอีกครับ
เออตัวรถอีกแปดแปดหมื่นแปดหมื่นห้าเออประมาณนี้แปดหมื่นห้า
แปดหมื่นแปดหมื่นห้าก็
เออก็
ตีรวมก็ประมาณสัก
แสนกว่าบาทเนาะ
เกือบถึงสองแล้วครับ
ครับถึงสองแล้วเปลี่ยน
ไหนยังไอ้สันไทย
นะ เออใช่อยู่ข้างบนอีกเด้อข้างบนยังไม่ซื้ออีก
<laughs> อันนี้จะเป็นเฉพาะโครงนะครับอันนี้เปิดข้างได้ใช่ไหม
ครับเปิดได้ครับเปิดได้ข้างขวาเปิดข้างขวา
โอ้เปิดได้นะครับนะครับ
เปิดด้านด้านด้านขวา
ฝั่งนู้นนะครับ
ครับ เปิดด้านขวา
โอ้ แล้ว ตู้เบสจะเป็นของอะไรครับผม
ไอเทอร์โบครับเทอร์โบใช้เทอร์โบสิบแปด
เทอร์โบ สิบแปดนิ้ว
แปดนิ้วของ เป็นของอาจารย์ไลเล่ครับ
ค่ายไหนครับ ยานไลเล่ ข้างหน้ากี่
เทอร์โบไลเล่เทอร์โบไลเล่อาจารย์อาจารย์ปัญญา
โอ้
ในในเมืองเรานี่แหละ
ครับ ข้างในกี่ไอข้างหน้ากี่กี่กี่ใบครับผม
ข้างหน้าหกใบลงหน้าหกใบหลังหกใบครับ
หลังหก
ครับหน้าหกหลังหก เทอร์โบเสียงกลางจะใช้ใช้อเมเจอร์ละ
กลางก็ โอ้เล่นของ
ตัวเดิมตัวเดิม
เล่นของหนักเลย
ตัวเดิม หน้าสองใบหลังสองใบ
หน้าหน้าสองหลังหลังก็สองเนาะ
ครับ
เดี๋ยวพาไปดู
หน้าหลังให้เท่ากันเลย
สวยอยู่ด้วยครับพี่น้อง
พี่น้องพอเบิ้ง ตามงบตามงบ
<laughs> อันนี้ก็ตามตามงบเนาะนี่คือ ชบาแก้วกับกันกล้วยนะครับ
ครับตามสบายนะครับตามสบาย
งามงาม งามอยู่ด้วยครับพี่น้อง เดี๋ยวจะ เปิดตัวนี้ครับ โอ้
เป็นยังไงเป็นยังไง
ได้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 เปิดเนี่ยเปิดเนี่ย
ครับเปิดยากหน่อยเด้อของมือสองเนาะ
โอ้ <laughs> เออ
อ๋อ มันยังมันติดสีมันติดสี
เดี๋ยวสิเพิ่งเพิ่งมาถึงครับนี่ก็เพิ่งถึงมา
ครับยังไม่ค่อย
อันนี้
ยังไม่ค่อยสวยเด้อครับ
อันนี้ก็ต้องมามาปูอีกรอบหนึ่งเนาะ
เออ ต้องเก็บรายละเอียดอีก
แล้วก็ยังเหลือสันไทยเปิดข้างได้นะครับคันนี้
ครับ เปิดได้อยู่ งานงานเร่งมากเพราะช่างช่างเขารถเยอะผมต้องเอามาเก็บเองอีกอืม
โอ้ ตู้ก็พร้อมแล้วเนาะ
ครับไอ
กี่วันนี่จะเสร็จนี่
น่าจะทำสองวันให้เสร็จเลยครับระบบ
โอ้
สองวันนี้จะให้เสร็จเลยเพราะว่าวันที่สี่นี่ก็ จะเอาเลิกเอายามแล้ว
เอาเลิก เอาเลิกเอาใช้เนาะ
ครับวันที่สี่นะ
เดี๋ยวในตู้อยู่ไหนเนาะนี่เดี๋ยวพาไปดูตู้ก่อน
อยู่ในห้องอยู่ในห้อง
<laughs> นี่
ไปดูครับเดี๋ยวจะว่าเดี๋ยวจะว่าของปลอม
ทีเด็ดอยู่นี่แหละครับนี่ นี่ โอ้
มาดูเดี๋ยวจะว่าของปลอม
อันนี้ก็เป็นเสียงกลาง
ครับ
อเมเจอร์เนาะ
ครับเมเจอร์เอ้
เป็นดอกอะไรครับผมนี่
มันเป็นของมันเลยครับมาจากโรงงานเลย
ของ ของจากโรงงานเลย
ครับโรงงานเลย
โอ้ network อะไรก็
ของของเดิมของเดิม
ของเดิมหมดเลย
ของเดิมหมดเลย
อันนี้เนาะนี่ตู้นี้ใช่ไหมครับนี่
ครับนี่เทอร์โบ
อาจจะรกๆเลยนะครับพี่น้องเอ้ย
ลกเลย เจ้าของบ้านไม่ได้อยู่บ้านเนาะ
เนาะ
วุ่นวุ่นอยู่กับรถแห่
นี่
ครับแม่เทอร์โบ
โอ้นี่ครับ
ครับ
อันนี้ก็เป็นสติกเกอร์เนาะ
ครับใช่ของเจ้าของเจ้าของ
สติกเกอร์เราทำเอง ใช่ครับนี่เป็นสติกเกอร์ โอ้
อุปกรณ์ครบแล้วรอแค่รถ
อันนี้ก็ ใช้ประมาณสัก ขึ้นระบบน่าจะสองวันเนาะเดี๋ยวต้องมีคนจูนด้วยใช่ไหมครับนี่
ครับสองวัน จูนต้องดูอาจารย์ว่าจะ จะได้เจ้าไหนครับนี่ขุมพลังที่นี่ดูขุมพลัง
โอ้ โอ้นี่นี่โอ้ นี่ครับเดี๋ยวจะขึ้นรถแห่นะครับพี่น้อง
อืม ครับนี่ทีทีเด็ดทีเด็ด
เดี๋ยวให้ช่างเชิดบอกผมหน่อยครับอันอันนี้ก็จะเป็น
อ๋อ เก้าพันสองโปรโปรครับตัวที่คนเขาไม่อยากซื้อ
เก้าพันสอง Pro อืมอืมนี่นะอันนี้ขับบีดเนาะ
เออ ครับขับเบส
อันนี้
อันนี้
ขับกลางไหม
ไม่ครับกลางครับกลางกลางแล้วอีกสองเส้นอยู่ในในรังอยู่ข้างบน
ขับกลาง โอ้ ใช้ power กี่แท่นครับนี่
น่าจะ ไอ พี เอ น่าจะสี่แท่นนะครับ
อืม
พี เอ สี่แท่น
อันนี้ก็ เอ็ก เอ
ครับ เอ็ก เอ สิบสอง
เอ็ก เอ สิบสอง ไมค์ก็จะเป็นของ
ของชัว สี่ดี
ชัว โอ้
ครับอันนี้ก็ระบบ
อันนี้
ช็อตอันนี้ปลั๊กไฟอะไร
ปลั๊กไฟนะครับ
ปลั๊กโหลด
สวยสวยครับพี่น้องนี่
โอ้พี่น้องงบน้อยๆครับ
งบน้อยๆ
เอองบน้อยๆ
โอ้
เครื่องปั่นยังไม่มีเด้อครับ
แน่ อย่าว่าเครื่องปั่นยังไม่มี
เพิ่ง เพิ่งเพิ่งสั่งอยู่
โอ้ใช้กี่โลครับอาจารย์
เออสั่ง น่าจะสิบห้าเลยครับสิบห้าก็เลยเอาน่าจะเอาประกอบครับเอาแบบประกอบเออเป็นเปลือยเป็นเปลือยประกอบเปลือย
สิบห้า ประกอบอ๋อ นี่ฮะ ดูแค่เสียงกลางก็จะกินขาดแล้วครับพี่น้อง ขึ้น อ่าหน้าหน้าสองหลังสองนะครับ เบสก็หน้าหกหลังหก งามงามพี่น้อง
พี่น้องคนงบน้อย
งบหน่อยเด้อครับ
บ่แม่นรถอาเซียเด้อครับ รถบ้านนอกเข้าครับรถบ้านนอก
<laughs> นี่ก็ สวยแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวก็เดี๋ยวจะให้ เบอร์ติดต่อครับเดี๋ยวให้ เบอร์ติดต่อครับอยู่ข้างหน้าเลย
เออ ไหนศูนย์เก้าสามเด้อ
เป็นเบอร์ติดต่อนะครับ
เบอร์ติดต่อเนาะครับ
เบอร์ติดต่อเดี๋ยวให้ช่างเชิดบอกเลยครับ
เออศูนย์เก้าสาม
ส่ง
ห้าสองเจ็ดสอง สี่สี่หกนะครับ
เฟซบุ๊กครับเฟซบุ๊ก
ครับเฟซบุ๊กอยู่ด้านบนครับเฟซบุ๊กเชิดซาวครับ
เฟซบุ๊กก็จะเป็นเชิดซาวแล้วก็
ครับเฟซบุ๊กแล้วก็มี
YouTube ก็เพิ่งจะ
เป็นจะขึ้นรถแห่เฟซบุ๊กจะเป็นรถแห่
เพิ่งจะเปิดนะครับ
เชิดออดิโอเด้อเฟซบุ๊กมัน
หยุด
คนละชื่อกับเฟซ
อ๋อ
โอ้ยนั่นไอ้นั่นไอ้ยูทูบยูทูบ
YouTube ก็จะเป็นรถแห่เชิดออดิโอนะครับ
ครับรถแห่ ครับครับ
เดี๋ยวประมาณสักสองวันเดี๋ยวผมจะเข้ามาให้ รีวิวให้พี่น้อง ชมอีกรอบหนึ่งนะครับนี่เบอร์โทรครับ ก็ท่านใดครับที่สนใจครับรถแห่มินิ ก็ ไม่เชิงว่ามินินะครับเพราะว่า เสียงกลางก็ไป ก็ สุดยอดแล้วครับเสียงกลางก็กินขาดแล้ว อืม เออ จานฝนจานฝนจานฝนนี่เนาะ <laughs> วันนี้เราไม่มาถ่ายแมคโครนะครับ งามอยู่เด้นี่ถ่ายบัตร คนงบน้อยครับ
ตามตามงบไม่
จัดตามงบเลยครับ สวยจัง เอ๊ะประมาณกี่วันนะช่างเชิดเอาไปให้เขาทำเนี่ย
อ๋อไปทำบ่ขึ้นขึ้นโครงหนึ่งเดือน
ขึ้นเครื่องเดือน
แล้วก็มาทำสี
ทำสี
ทำสีน่าจะสิบวันนะ
โอ้
น่าจะน่าจะเดือนเดือนเดือนครึ่งเนาะ
ทำอยู่ไหนครับนี่
ทำโครงอยู่ รถเฮหวานเย็นซาว
หวานเย็นสาวอยู่ลำดวนครับ จังหวัดสุรินทร์นะครับพี่น้อง แต่รถแห่เราอยู่ที่ บ้านอาคุณนะครับตำบลกระโพอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ครับ มีอีกหนึ่งคันครับที่เด็ดเมืองช้างครับ เดี๋ยวตอน ที่จะขึ้นก็เดี๋ยวผมจะเข้ามารีวิวให้ พี่น้องดูอีกรอบหนึ่งนะครับ วันนี้ก็ได้แวะ มาเยี่ยมชมก็เลยจัด รีวิว ให้ หนึ่งคลิปนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับสวัสดีครับ